บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือโครงการปลูกอาหารช้างตามรอยเศรษฐกิจพอเพียง
ความยากลำบากของการเลี้ยงช้างเนี่ยนอกจากเป็นการควบคุมเขาที่เขาเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วเนี่ยที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือช้างกินมากที่สุดในโลกเนื่องจากช้างกินวันละสามร้อยโลต่อเชือกในพะเนียดเนี่ยมีช้างเป็นร้อยเชือกสิ่งที่เรากลุ้มใจที่สุดเนี่ยคืออาหารช้าง ในหลวงเนี่ยมีพระดำรัสเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเราก็เข้ามาวิเคราะห์องค์กรเราว่าในองค์กรเราเนี่ยมีอะไรที่ฟุ่มเฟือยเราก็มาเจอเรื่องอาหารซึ่งค่าใช้จ่ายส่วนมากเป็นค่าขนส่งมันก็เลยทำให้เราเข้ามาดูว่าถ้าอย่างเงี้ยเรามาปลูกตรงนี้ได้ไหมนะก็ทำให้เกิดที่นี่ขึ้นมาตรงนี้ก็เลยกลายเป็นโครงการที่วิจัยอาหารช้างและสมุนไพรของช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่เนี่ยเรามีตั้งแต่หญ้าบาน่า ต้นกล้วย มีอ้อย นอกจากในหมวดของอาหารแล้วเนี่ยนะหมวดของสมุนไพรเนี่ยช้างเนี่ยเราใช้สมุนไพรอยู่แล้วกระชายอย่างเงี้ยแก้ท้องอืดมะละกอเนี่ยระบายนะฮะมะละกอเนี่ยเราก็ปลูกเยอะใช้มูลช้างมาเป็นปุ๋ยอย่างเงี้ยแล้วออกมาจะเป็นต้นไม้อย่างเช่นข้าวโพดเนี่ยต้นเนี่ยให้ช้างกินได้ด้วยเมื่อเราตัดแล้วเอาฝักไปขายคนใช่ไหมฮะเม็ดเงินต่างๆที่ลงแถวนี้เนี่ยก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีรายได้ทุกอย่างมันก็จะพอเพียงอยู่ในตัวของเขาเองไม่ต้องไปซื้อหาที่อื่นแถมความรู้ที่เกิดที่เนี่ยก็สามารถเผยแผ่ไปสู่ชาวบ้านที่อยู่รอบๆนี้ได้
ขอบันทึกโครงการปลูกอาหารช้าง วิถีพอเพียงเพื่อช้างและคนไทย เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของคนไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน